คุณกำลังฟัง podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
คราวนี้นะครับเราก็มาต่อกันในเรื่องของแรงงานเด็ก มีข้อควรระวังอะไรบ้าง ก็คือ ถ้าคุณจะจ้างแรงงานเด็กเนี่ยต้องปฏิบัติยังไงเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายแรงงานนะครับ
การจ้างแรงงานเด็กนั้นโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราต้องการให้เด็กนะครับซึ่งเป็น ผู้ซึ่งเป็นอนาคตของในสังคมนั้นเนี่ย เตรียมตัวที่จะเรียนรู้เสียมากกว่าที่จะมาทำงานโดยพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ จำกัดหรือกำหนดเรื่องของคำว่าแรงงานเด็กไว้ด้วย เพราะฉะนั้นแรงงานเด็กเนี่ย ตามกฎหมายไทยเรานะครับ ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีความแตกต่างกันไปในเรื่องของอายุด้วยสำหรับประเทศไทยเรานั้นเนี่ยเรากำหนดไว้ที่ว่าถ้าเกิดต่ำกว่าอายุต่ำกว่า15ปีเนี่ยห้ามจ้าง นะครับห้ามจ้างเด็กมาเป็นลูกจ้างห้ามจ้างเด็กคนนั้นซึ่งก็ควรจะเป็นวัยที่ควรจะได้รับการศึกษาเสียมากกว่าควรได้รับการรับผ่อนเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นคำว่าแรงงานเด็กเนี่ยจึงเป็นผู้ซึ่งมีอายุตั้งแต่15ปี นะครับ15ปีขึ้นไป จน ต่ำกว่า18ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดครบ18ปีเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ถือเป็นแรงงานทั่วไปไปแล้ว แต่แรงงานเด็กเนี่ยอยากให้ความสำคัญตรงที่ว่าเป็นทั้งกรณีของชายและหญิงก็ถือเป็นแรงงานเด็กเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมาเป็นแรงงานตามที่กฎหมายกำหนดเป็นแรงงานเด็กแล้วเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดลักษณะของงานด้วยเช่นเดียวกันว่าด้วยวุฒิภาวะด้วยทางกายภาพที่เป็นเด็กกล้ามเนื้อต่างๆอาจจะไม่เพียงพอต่อการทำงานหรือว่าสภาพของงานบางอย่างเนี่ยเราไม่อยากให้ซึมซับในเรื่องของความรู้สึก ถ้าหากเรียนรู้บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีพฤติกรรมที่ยังไม่ควรรับทราบในขณะนั้นอาจทำให้เขากลับตัดสินใจนะครับโดยใช้ประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ความเข้มข้นของการตัดสินใจเนี่ยมันไม่เพียงพอเท่ากับผู้ใหญ่ก็จำกัดไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวอย่างเช่นในกฎหมายเองเขียนไว้เลยอย่างชัดเจนนะว่างานที่เกี่ยวกับงาน ห้ามให้นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า18ปีทำงานดังต่อไปนี้อันนี้ตัวบทจะเขียนไว้นะครับซึ่งต้องเรียนให้ทราบว่าในแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ หลายประเด็นครับเช่นกรณีของงานหลอมงานเป่างานหล่องานรีดโลหะอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของงานที่อาจจะเป็นอันตรายต่อทางด้านภายนอกได้อย่างง่ายขึ้นการกระเด็นของเศษโลหะการกระเด็นของเปลวไฟเป็นต้นอย่างเงี้ยเราก็เกรงว่าเด็กนั้นอาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะระมัดระวังมากเท่ากับผู้ใหญ่หรือแม้แต่กรณีของงานเกี่ยวกับความร้อนความเย็นต่างๆนะครับจะมีกำหนดไว้อย่างชัดเจนแต่อันนึงเนี่ยที่ผมให้ความสำคัญนะครับกรณีของแรงงานเด็กเนี่ยที่เราชูประเด็นในการอธิบายเสมอเลยก็คือการทำงานในโรงฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยนะครับเราจะห้ามเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เด็กนั้นได้ไปเห็น ลักษณะของการทำงานที่อาจจะจำเป็นต้องใช้การตัดสินใจเพื่อที่จะทำลายบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่มันก็มีเหตุผลในการที่จะต้องปฏิบัติเช่นนั้นแต่เราคิดว่าด้วยวัยแล้วเนี่ยเรายังไม่พร้อมให้เด็กนั้น เรียนรู้โดยปราศจากซึ่งเหตุผลภายนอกเข้ามาประกอบเราจึงห้ามนะครับเช่นงานเกี่ยวกับโรงฆ่าสัตว์งานเกี่ยวกับวัตถุมีพิษต่างๆอันเนี้ยสังเกตได้ว่าเราจะเข้าไปคุ้มครองเพื่อให้เด็กนั้นเนี่ยซึมซับในสิ่งที่ควรจะเป็นไปตามวัยมากกว่าเป็นต้นนะครับนี่คืออยากนำเรียนลักษณะเช่นนี้ครับ
ผมขอเรียนถามอาจารย์เพิ่มเติมครับในด้านของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเนี่ยครับคือห้ามการจ้างแรงงานเด็กที่อายุต่ำกว่า15ปีเช่นในเรื่องของดารานักแสดงที่เป็นดาราเด็กที่อายุต่ำกว่า15ปีในกรณีนี้ครับมีการจ้างแรงงานเกิดขึ้น อย่างนี้มันผิดกฎหมายไหมครับ
ลักษณะดังกล่าวตรงนี้มีตัวบทเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่าสามารถทำได้ถ้าเป็นงานแสดงนะครับและมีช่วงระยะเวลาในการที่จะต้องทำงาน
ครับ
สังเกตได้ว่าตามที่ท่านพิธีกรได้ตั้งคำถามไปในลักษณะแบบนี้ ลักษณะของงานเนี่ยมันไม่เป็นผลร้ายต่อทางด้านจิตใจและทางกายภาพของเด็ก นะครับก็จะมีกฎหมายเขียนไว้ว่าสามารถที่ทำได้งานแสดงต่างๆเนี่ยทำได้ด้วยครับเราจะเห็นเด็กที่เป็นดาราเด็กนะครับแล้วก็รายได้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับเราจะเห็นกันเยอะครับ มี ใช่ครับ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.